ธิปัญญา ความเป็นจริงมันเรื่องเดียวกันการบัญญัติเนี่ยคือการศึกษาเพื่อที่จะนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้ได้ผลพระองค์ต้องบัญญัติสิ่งแรกคือเรื่องของปัญญา เราต้องรู้ก่อนไปปฏิบัติ ปฏิบัติแบบไม่รู้ได้ไหม ไม่ได้นะไปไม่ถึงนะเพราะนั้นหน้าที่เราคืออะไรต้องรู้ก่อน รู้ก่อนคือต้องรู้อะไรอ่ะก็สัมมาทิฏฐิตัวแรกนั่นแหละคือเรื่องของการรู้ปัญญาจึงมาเรื่องแรกไม่มีปัญญารู้ธรรมได้ไหมไม่ได้นะไม่มีปัญญารู้ตามธรรมไม่ได้รู้เห็นตามความเป็นจริงไม่ได้จะปฏิบัติธรรมให้บรรลุธรรมต้องได้ยินได้ฟังได้สดับในคำของพระพุทธเจ้านั่นแหละเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ดังนั้นเรื่องปัญญาพระพุทธเจ้าจึงสอนเรื่องแรกเพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมด จะได้นำไปสู่การปฏิบัติได้ ดังนั้นการลำดับการสอนพระองค์จึงลำดับการสอนจากปัญญาเมื่อปัญญามีความรู้แล้วรักษาศีลถูกต้องได้ไหม ถ้าไม่รู้จะรักษาศีลถูกต้องได้ไหมไม่ได้ดังนั้นจึงต้องสอนปัญญามาก่อนแล้วลำดับต่อจากนั้นจึงสอนเรื่องศีล เพื่ออะไรเพราะศีลดีสมาธิจะตามมา สมาธิจะตั้งมั่นได้ ฆ่าสัตว์มานั่งสมาธิคิดว่าสงบไหม ลักทรัพย์มานั่งสมาธิสงบไหมเพราะอะไรมันขาดความเห็นที่ถูกต้องจึงต้องสอนความเห็นที่ถูกต้องมาก่อนแล้วไล่ลำดับมีความถูกต้องแล้วก็รักษาศีลเมื่อรักษาศีลแล้วจะนำไปสู่สมาธิได้ นี่คือหลักการสอนแต่หลักการปฏิบัติ ปัญญารู้แล้วนี่ทีนี้หน้าที่เราคืออะไรเอาความรู้นั้นมาทำให้เกิดการรู้แจ้งเห็นจริงในปัญญาจริงๆแล้ว พระพุทธเจ้าจึงตัดลำดับของการปฏิบัติเมื่อกี้ปัญญานำมาสู่ศีลใช่ไหมศีลข้อ2ใช่ไหม ศีลเนี่ย2ข้อกลางลำดับที่2ทีนี้มาเริ่มปฏิบัติจากศีลใช่ไหม เมื่อกี้ข้อ2ใช่ไหมปัญญาเนี่ยคือรู้เสร็จแล้วนำไปในปฏิบัติถึงศีลใช่ไหมศีลจึงนำไปสู่ข้อแรกหลักของการปฏิบัติศีล สมาธิจะตามมาปัญญาจะรู้แจ้งเห็นจริงตามที่ศึกษาเมื่อกี้นี้เนี่ยจะรู้ได้ตอนสุดท้าย เราจะรู้แจ้งในสัพพวิทยาการต่างๆเช่น เราเรียนวิธีการขายออนไลน์ เราจะประสบความสำเร็จในการขายออนไลน์เราต้องเรียนออนไลน์ก่อนถูกปะ นั่นแหละลำดับมันต้องศึกษาก่อนถึงจะมาปฏิบัติได้ และเมื่อปฏิบัติพระพุทธเจ้าให้ปฏิบัติจากตามลำดับคือกายกับวาจา ไม่ใช่ปฏิบัติที่ใจนะสอนเนี่ยใจตัวแรก แล้วมันจะออกมาทางกายกับวาจาแต่เวลาปฏิบัติให้ปฏิบัติทางกายก่อนคือกายกับวาจาก่อนคือศีล กายกับวาจา เพราะอะไรทำไมถึงให้ทำกับกายกับวาจาก่อนเนี่ยนั่งขนาดเนี่ยพูดกันมาตั้งแต่เช้าเนี่ยเห็นใจตัวเองทันไหม เกิดดับไปกี่อันรู้เรื่องไหม วันนี้ใครทำผิดศีลห้ายัง ยังทำไมรู้ว่ายังไม่ผิดศีลทำไมจิตตัวเองเกิดดับไม่ทันแต่ทำไมรู้ทันว่าตัวเองไม่ผิดศีล มันมองง่ายใช่ไหม มันมองการกระทำทางกายตัวเองง่ายกว่าเข้าไปมองการเกิดดับทางใจ ในขณะนี้จะตียุงเฮ้ยไม่ได้ละงดละเว้นเห็นใช่ไหมอาการในการจะตีหยุดตีได้ ตัดวิบากกรรมแต่ในใจเกิดดับเห็นทันไหมอารมณ์ตียุงตัวเดียวทันไหมไม่ทันพระพุทธเจ้าเลยฝึกให้เราดูในสิ่งที่เราเห็นง่ายที่สุดก่อนคือการกระทำทางกายกับคำพูดทางวาจามันง่ายที่สุดเพราะมันเห็นได้เลยแต่ในใจอ่ะมันเห็นลำดับไม่ทันว่าอารมณ์เนี่ยมันพุ่งตัวขึ้นตอนไหนเห็นทันไหมไม่ทันแต่เวลาปากด่าทันไหมทันด่าไอ้ด่าอีรู้ทันทีเลยไหมรู้ทันทีเลยมันเห็นชัดใช่ไหมไอ้นั่นอีนี่มันชัดเจนแต่ในใจอะอกุศลอะไรเกิดขึ้นดับไปเห็นทันไหม นั่นแหละคือเหตุผลที่ให้ไปดูที่การกระทำทางกายกับคำพูดทางวาจาก่อนเพราะเป็นตัวที่เห็นง่ายที่สุดชัดที่สุด สองตัวเนี้ยเมื่อเห็นชัดเห็นซ้ำเห็นบ่อยละเว้นจากการฆ่าสัตว์บ่อยๆซ้ำๆตามเห็นอาการของตัวเองในการละเว้นจากการฆ่าสัตว์ละเว้นจากการลักทรัพย์มีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากสิ่งเหล่านี้บ่อยๆซ้ำๆจะฆ่าสัตว์ไม่ฆ่าดีกว่าเรารักษาศีลเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นเห็นทันไหมเห็นทัน ว่าเรามีเจตนาแม้ในใจจะไม่เห็นทันก็ตามแต่เรากำลังฝึกอะไรฝึกให้ตัวเองเนี่ยเห็นช้าลง ช้าลงในอาการเพื่อให้มันเห็นไวให้มันเห็นในใจเนี่ยเร็วขึ้นด้วยการฝึกดูทางอายตนะภายนอกยังไม่เห็นมโนเนี่ยเรียกว่าการฝึกดูกาย เนี่ยเรียกว่ากายานุปัสสนารู้ไหมว่าการรักษาศีลห้าก็เป็นกายานุปัสสนา วาจาในการไปดูสัมมาวาจาของตัวเองก็เป็นกายานุปัสสนา ตากระทบรูปจมูกได้กลิ่นหูได้ยินเสียงกายรู้กายสัมผัสใจรู้สึกทั้งหมดเนี่ยเป็นกายานุปัสสนาพื้นฐานของสติปัฏฐาน4ทั้งสิ้น เพราะนั้นมันไม่ใช่ว่ากายในกายคือต้องไปนั่งหลับตารู้ลมหายใจเข้าออกก็เรียกว่ากายในกายอย่างเดียวไม่ใช่ อิริยาบถทั้งชีวิตของเราเรียกว่ากายในกาย คือการงานทุกอย่างที่เราทำหยิบจับทุกอย่างรู้สึกตัวทุกอย่างขยับแขนขยับขาเห็นความเจ็บปวดของร่างกายการรู้สึกการรู้ตัวการไปเห็นไปอะไร อันนี้ไม่เกี่ยวกับอารมณ์นะอันนี้คือการดูกายทั้งหมดตากระทบรูปรู้ตัวทิ้งนี่กายในกาย ตากระทบรูปอารมณ์เกิดขึ้นทิ้งกายกลับมาอยู่ที่อารมณ์เห็นเวทนาเกิดขึ้นในใจนี่เวทนาในเวทนา เห็นเวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วจิตในจิตละ พิจารณาอารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเห็นจิตเกิดดับไปเมื่อกี้นี้พร้อมกับอารมณ์แล้วพิจารณาให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตไม่เที่ยงเนาะทำในธรรมแล้ว อารมณ์เดียวทางตาไปเห็นเนี่ยสติปัฏฐานสี่พิจารณาอย่างนี้เพราะฉะนั้นในขณะชีวิตเราช่วงแรกที่เราเห็นได้คืออะไรกายในกายทั้งหมด ไม่มีทางเห็นเวทนาในเวทนามันเห็นไม่ได้หรอกอารมณ์เกิดขึ้นก็ไม่ทันอารมณ์แล้วมันดับไปตั้งนานแล้วถึงจะเห็น นี่เรียกว่าการในกายเพราะฉะนั้นอิริยาบถการใช้ชีวิตของพวกเราทุกอย่างอยู่ในสติปัฏฐานสี่ข้อแรกทั้งหมดเท่าที่เราจะสามารถรู้ได้ เวทนาจิตธรรมยังไม่รู้จนกว่าจะเริ่มต้นอะไรเริ่มต้นพิจารณาตามธรรมเริ่มต้นพิจารณาตามหลักเหตุหลักผลเริ่มต้นปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดเอามรรคแปดมาจับจะเริ่มเห็นเวทนาในเวทนาและจะเริ่มเห็นกายในกายตามที่เราเนี่ยรู้เนื้อรู้ตัวได้ในปัจจุบัน อันนี้เรื่องของ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน4เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติมรรคมีองค์8เมื่อกี้พูดเรื่องอะไรอยู่วะเนี่ย ต้นเรื่องมาพูดเรื่องอะไรวะลืมเฉยเลยเนี่ย สัมมาสติ สมาธิไปแล้วนี่เมื่อกี้นี้จบไปแล้วนี่
ต้องเริ่มต้นจากปัญญาก่อนถึงจะเจอ
ศีลสมาธิปัญญา พอเวลาเราทำศีลสมาธิปัญญาคือศีลดีจะนำไปสู่ปัญญาจะ นำไปสู่สมาธิดีสมาธิดีนำไปสู่ปัญญาดี เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เนี่ยเริ่มต้นที่ศีลใช่ไหม กายานุปัสสนานำไปสู่ศีล ศีลเนี่ยดีไม่ดีเนี่ย มันอยู่ที่เจตนาเจตนาเป็นตัววัดกรรม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมการกระทำทางกายวาจาและใจ อยู่ที่เจตนาตัวเดียว เจตนาเป็นตัวตั้ง ไม่มีเจตนาในเรื่องใดๆทางกายวาจาใจเกิดกรรมไม่ได้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นหลักการปฏิบัติศีลคืออะไรรักษาศีลห้า แล้วตามดูอะไรตามดูร่างกายของตัวเองขยับเคลื่อนไหวว่าอิริยาบถในแต่ละวันชีวิตประจำวันของเราเนี่ยอิริยาบถแต่ละอิริยาบถของเราเนี่ย ไปละเมิดต่อการทำผิดศีลห้าไหม มีสติดูทันไหม ทันนะแต่ดูได้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง คือเราจะพยายามมีความอะไรความเพียรเพียงพอในการระมัดระวังในการให้ตัวเองไม่ผิดศีลห้าไหม สำรวจระวังไม่ใช่ไปทำอะไรผิดมาเรื่องหนึ่ง ก็จะเริ่มแล้วก็ถามมาทำเรื่องนี้จริงเปล่าไม่จริงนะเริ่มโกหกละ เสียงสูงแล้วไม่จริงเนี่ยเสียงดีดขึ้นไปแล้วเพราะอะไรอ่ะมันหนีความผิด โกหกแล้วทันไหมอันนี้เริ่มไม่ทันละเพราะอะไรสติขาดไปพร่องไป อะไรอีกความเพียรไม่มีสติจึงเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราอะไรความเพียรต้องมีทั้งวันคืออะไรมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวต้องมีความเพียรเป็นประจำทุกวันอย่าให้ขาดจากความเพียรอย่าให้หลุดจากความเพียรโดยเด็ดขาดต้องมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอย่างชัดเจนไม่หลุดจากตรงนี้ ศีลห้ารักษาให้ได้อย่างมั่นคงพยายามอย่างถึงที่สุด พยายามอย่างแข็งขันพยายามอย่างยิ่งยวดไม่ให้หลุดจากศีลห้า เพราะศีลห้ามันจะนำมาซึ่ง มันจะนำมาซึ่ง สมาธิของเราตั้งมั่นได้เร็ว ใครทำศีลดีสมาธิจะตั้งมั่นเองเร็วมาก ใครที่ทำศีลบกพร่องสมาธิก็บกพร่องตามศีลที่ตัวเองปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเราจึงเริ่มต้นจากการสำรวมระวังศีลให้ได้มากที่สุดข้อไหนยังไม่ได้โอเคไม่เป็นไรค่อยๆฝึกทำความเพียรไปเรื่อยๆฝึกละฝึกทิ้งฝึก ดำริชอบออกจากการพยาบาทเบียดเบียนเรื่อยๆสร้างที่อะไรมโนกรรมคือใจสร้างที่มโนเดี๋ยวกายกรรมกับวจีกรรมคือการกระทำทางกายกับวาจาจะดีขึ้นได้นี่นะเราพยายามทำอย่างนี้ให้ได้ ศีลห้า ไม่ยากเนาะ สำรวจระวังฆ่าสัตว์อย่าพยายามไปฆ่ามันไม่จำเป็นต้องฆ่าก็ไม่ต้องไปฆ่า เราฆ่ากันเพื่ออะไรไม่เข้าใจอ่ะตบยุงอย่างเงี้ยไปตบมันทำไม ละเว้นไปเลยอย่าไปตบเสียเวลา ในบ้านเรามันจะมียุงช่างมันอย่าไปกลัวตายจะเป็นมาลาเรียยุงตัวเดียวจ้าไม่เป็นมาลาเรีย มึงต้องโดนกัดเป็นฝูง มันเป็นมันอยู่เหมือนแบบทำตัวเหมือนอยู่ป่าอยู่เขาอะนะมันอยู่บ้านมันมีบินอยู่ 4-5 ตัวไม่กัดมึงตายหรอกมันจะเป็นอะไรนักหนากับยุงไม่กี่ตัวสำรวมระวังมันจะปล่อยไปในบ้านก็ไม่เป็นไร7 วันเดี๋ยวมันก็ไปแล้วตายเดี๋ยวมันก็ตายอายุมันสั้น อย่าไปขวนขวายในการสร้างเหตุแม้เพียงเล็กน้อยนะจะบอกให้ มันจะนำไปสู่เรื่องใหญ่ พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าอกุศลเพียงเล็กน้อยเปรียบเหมือนมูดเหมือนคูดมูดคือขี้นะ มูดคูดคือขี้มูดคือเยี่ยวนะมูดคูด พระเจ้าบอกว่าแม้มันเปื้อนตัวเราเพียงเล็กน้อยเนี่ยขยงไหม ต้องรีบเอาน้ำมาล้างต้องรีบเอาผ้ามาเช็ดใช่ป่ะ ไม่มีใครเก็บไว้นะเดี๋ยวค่อยล้างพรุ่งนี้แล้วกันคงไม่มีนะถ้าเปเลอะขี้เลอะเยี่ยวมามันต้องล้างเดี๋ยวนั้นใช่ป่ะพระเจ้าบอกว่าเนี่ยมันต้องเป็นอาการนี้ขยะแขยงเกลียดชังต่อ อกุศลทั้งหลายต่อความบาปความชั่วทั้งหลาย แม้เพียงเล็กน้อยแม้เพียงเล็กน้อยอกุศลเพียงเล็กน้อยอย่าให้แทรกเข้ามาในจิตใจเราได้ ไม่ให้เกิดอย่าให้เกิดอย่าให้แทรกขึ้นมา ข้างนอกจะเข้าหรือเปล่า ถ้าเข้าเปิดประตูเข้ามาได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าให้แทรกอกุศลแม้เพียงเล็กน้อยอย่าให้เกิดขึ้นมาได้ห้ามโดยเด็ดขาดสติสัมปชัญญะล็อกไว้ ไม่ให้หลุดจากตรงนี้ได้ ตัวต่อมาเนี่ย ตัวของ สมาธิ ศีลดีสมาธิดีได้ เพราะรักษามาอย่างดี สมาธิทำยังไง รู้ลมหายใจ ด้วยการอะไรฝึกสติสัมปชัญญะ ศีลเนี่ย รักษาศีลห้าเราต้องอาศัยอะไรในการรักษาศีลห้า สติใช่ไหมใช้สติในการรักษา อาจารย์ถามว่าเราตบยุงด้วยอำนาจในความเพลินเนี่ยแปลว่าเราไม่รู้ตัวถูกปะ กัดปุ๊บเจ็บปั๊บตบผัวด้วยอะไรความเคยชิน เคยชินฝั่งไหน อกุศล เห็นไหม อ้าวทำไมมันเคยชินอย่างนั้นล่ะใครยังเคยชินแบบนั้นอยู่มีไหม ตบผัวยุงกัดปุ๊บตบปั๊บมดกัดปุ๊บบี้ปั๊บ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยทำไปด้วยอำนาจในความเพลินถ้ายังมีอยู่แสดงว่าสติยังใช้ไม่ได้ สติดี สติก็อยู่กับศีลนะรักษาศีลด้วยสติดีสมาธิจะดีตาม ไม่งั้นมันจะเกิดปริโภทคือความกังวากังวลในใจ สำคัญมากนะอย่าคิดว่าเอ้ยไม่จำเป็นต้องรักษาศีลให้บริบูรณ์ก็ได้ถูกต้องแต่ต้องรักษาไหมก็ต้องรักษามันยังไม่บริบูรณ์หรอกคนที่บริบูรณ์ศีลคือโสดาบัน ถ้ายังไม่ใช่โสดาบันศีลห้าไม่มีทางบริบูรณ์เป็นโสดาบันเมื่อไหร่ถึงจะบริบูรณ์ได้ดังนั้นคนที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ศีลยังขาดทะลุด่างพร้อย ยังมีบ้างเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เราจะถึงความสำรวมระวังในการไม่ทำให้ตัวเองผิดศีล สำรวมระวัง ต้องถึงความสำรวมระวังให้ได้อย่าให้หลุด สติสัมปชัญญะฝึก เพราะฉะนั้นสมาธิจะเกิดขึ้นเริ่มต้นจากศีลใช่ไหมแล้วเวลาการฝึกในศีลเนี่ย ทำอะไรได้อีกที่จะทำให้ศีลห้าเราสมบูรณ์บริบูรณ์ให้บ่อยที่สุดให้มากที่สุดมีอะไรบ้าง การรู้เนื้อรู้ตัวตลอดเวลา ศีลแปลว่าปกติ ปกติคืออะไรปกติของความเป็นคน คนเนี่ยเรียกว่าปกตินะ ถ้าไม่ปกติคือตกล่วงจากความเป็นคนไปคือเดรัจฉาน เปรต สัตว์นรกพวกนี้เรียกว่าตกจากความเป็นปกติผิดปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเราเวลาใดก็ตามเราทำผิดศีลห้าเรียกว่าตกจากความเป็นคนละ กำลังไปไหนนรกเดรัจฉานเปรตกำลังสร้างเหตุปัจจัยของการไปในสิ่งนั้น ในขณะใดก็ตามศีลห้าเกิดขึ้นบริบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยพ้นละกำลังกลับมาปกติในความเป็นมนุษย์รักษาอัตภาพของความเป็นมนุษย์ไว้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะรักษาอัตภาพของความเป็นมนุษย์ไว้ได้ต้องทำยังไงก็อันดับแรกรักษาศีลห้า ใครรักษาศีลห้าได้มีโอกาสในการกลับมาเกิดเป็นคนได้มากกว่าคนอื่น ดีที่สุดคืออย่ากลับมาเกิดเพราะมัน นำมาซึ่งความทุกข์ การทำศีลห้าให้บริบูรณ์มีอะไรอีกรู้เนื้อรู้ตัวใช่ไหม ฝึก อะไรอ่ะนั่งสมาธิที่เราเรียกว่านั่งสมาธิแต่พระพุทธเจ้าเรียกว่าการฝึกเจริญสติสัมปชัญญะ คูขาเข้าตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้สั้นยาวรู้หมด หายใจเข้าพุทหายใจออกโธรู้หมด เนี่ยเรียกว่าการฝึกสติสัมปชัญญะ ในขณะรู้ลมหายเนี่ยขณะเนี้ยมีใครผิดศีลห้าไหม ไม่มีเนี่ยวิธีการทำให้ศีลห้าตั้งมั่นคืออะไรฟังธรรม เวลาขณะฟังธรรมศีลห้าบริบูรณ์ไหม ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยใช่ไหมอย่างน้อยก็ชั่วขณะหนึ่งในขณะที่เรากำลังฟังธรรมอยู่บริบูรณ์แล้ว ศีลดีเป็นเหตุให้เกิดอะไร สมาธิดี ถ้าเรากำลังรักษาประคองประคับประคองตัวเองอย่างเงี้ยเวลานั่งสมาธิจะสงบได้เร็วถ้าเราตั้งเจตนาดีอย่างนี้นะว่าขณะเนี้ยเรากำลังรักษาศีลห้าได้ในขณะเนี้ยฉันกำลังละเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุราฉันละเว้นหมดเลย เวลานั่งสมาธิจิตจะตั้งมั่นได้เร็วเพราะเราละนิวรณ์ห้าเบื้องต้นก่อนนั่งสมาธิ เพราะนั้นการพยายามมีสติสัมปชัญญะในการว่าเอ้ยฉันกำลังมีสติสัมปชัญญะในการรักษาศีลเนี่ยเป็นหนึ่งในการละนิวรณ์ห้า ละการพยาบาทเบียดเบียนเนี่ย มีเจตนาในการรักษาศีลห้าอยู่มันจะไปคิดชั่วคิดเร็วกับใครได้ไหม ไม่ได้เพราะเราอะไรกำลังตั้งเจตนาเป็นเครื่องงดเว้น ที่ไหน ที่ใจเนี่ยนั่งอย่างเงี้ยกำลังละเว้นที่ใจใช่ไหม ละเว้นที่ใจ มีอะไรอีกเจริญอานาปานสติใช่ไหมที่ทำได้เจริญเมตตาทำได้ไหม ได้ในขณะเจริญเมตตาศีลห้าบริบูรณ์ไหม บริบูรณ์เพราะนั้นหลักของการปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเดินจงกรมการนั่งสมาธิ พวกเนี้ยทำให้ศีลห้าบริบูรณ์ทั้งหมดเลย เหตุเดียวกันเห็นป่ะเป็นการเจริญสติสัมปชัญญะ เพราะนั้นบางคนบอกว่าการรักษาศีลห้าหรือการสร้างเหตุของการรักษาศีลห้าเนี่ย ไม่เกี่ยวข้องกับการเดินจงกรมนั่งสมาธิมันจะไม่เกี่ยวข้องได้ยังไงมันเกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยว่าการเดินจงกรมการนั่งสมาธิเป็นเหตุสงบระงับทำให้เราไม่ทำปาณาติบาต ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุราเพราะในขณะนั้นเราเร่งความเพียร อกุศลเกิดได้ไหม ไม่ได้ อกุศลในการที่จะทำให้เกิดที่ยังไม่เกิดเกิดได้ไหมไม่ได้เกิดขึ้นแล้วดับไหมดับเพราะอะไรเรากำลังสร้างมรรควิธีอยู่ นี่จะเข้ามรรคกันนะมรรคแปด เดี๋ยวพูดตัวนี้ให้จบก่อนเรื่องศีล สมาธิ ก็จะตั้งมั่นได้เมื่อเราสร้างเหตุปัจจัยแบบนี้ดีด้วยการพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยมีศีลไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยแม้จะชั่วขณะเดียวก็ตาม ก็มีผลมากมีอานิสงส์มากการรักษาศีลห้ามีอานิสงส์มากนะ มากกว่าการไปให้ทานทำบุญร้อยวัดพันวัดก็สู้การรักษาศีลครั้งเดียวไม่ได้การรักษาศีลมีผลมากมีอานิสงส์มาก ตัวที่สองสมาธิ เมื่อศีลรักษาดีสมาธิจะเริ่มดีขึ้นได้แล้ว สมาธิจะเริ่มดี ความสงบอิ่มอยู่ในอารมณ์จะเริ่มเกิดขึ้นได้สมาธิเมื่อกี้จะพูดไปแล้วนะเรื่องฌาน เกิดจากความสงบฝึกสติสัมปชัญญะซ้ำๆบ่อยๆนำมาซึ่งสมาธิได้ ความตั้งใจมั่นชอบมันตั้งใจแล้วมันตั้งมั่นแล้ว สงบอยู่ในอารมณ์อันเดียว คือสงบอารมณ์อันเดียวอารมณ์ไหนอารมณ์ฝ่ายกุศล ไม่มีอกุศลเจือปนไม่มีอกุศลแทรกกุศลล้วนๆทำให้เกิดสมาธิได้ ตัวสุดท้ายปัญญา ปัญญาคือพิจารณาให้รู้เห็นตามความเป็นจริงกลับไปที่สัมมาทิฏฐิตัวแรก เห็นไหมมันลิงก์กันหมดเลยนะเชื่อมโยงกันหมด เพราะฉะนั้นถ้าเรามีปัญญาตามเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยง เป็นทุกข์ไม่มีตัวตนจริง อนิจจังคือไม่เที่ยงใช่ไหม ไม่เที่ยงคืออะไรก็แปรปรวนตลอดเวลาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวเสื่อมเดี๋ยวเจริญเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวรวยเดี๋ยวจน เนี่ยเรียกว่าสัมมา เอ้ยไม่ใช่เนี่ยเรียกว่า อาการที่มันมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาเรียกว่าอนิจจัง มันไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ของเปลี่ยนแปลงตลอดคิดว่าสุขหรือทุกข์ ทุกข์สิมันเปลี่ยนแปลงตลอดมันจะมาสุขได้ยังไง ถ้ามันสุขมันต้องอยู่ตลอดนิพพานเนี่ยอาการอยู่ตลอดเป็นสภาวะธรรมหนึ่งเนี่ยสุขแต่อะไรก็ตามที่เกิดแล้วเสื่อมเป็นสภาวะของความทุกข์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติเนี่ยเราก็ตามเห็นอนิจจังแบบเนี้ยไปเรื่อยๆว่าของทุกอย่างในโลกมันเสื่อมหมดผัวเมียนั่งข้างๆก็เสื่อม ลูกเราก็เสื่อม ทรัพย์สมบัติพัสถานเสื่อมไหมเสื่อม บ้านรถเสื่อมไหมเสื่อมหมด ความสุขเสื่อมไหม ความทุกข์เสื่อมไหม มันเสื่อมทั้งหมดเลยเห็นป่ะไม่มีอะไรไม่เสื่อมความรู้สึกในใจเสื่อมไหม ใครแช่ความสุขตลอดทั้งวันได้ไหม ใครแช่ความทุกข์ตลอดทั้งวันได้ไหม ใครทรงตัวอารมณ์เฉยๆอยู่ตลอดทั้งวันได้ไหม มันเดินสู่ความเสื่อมเนี่ยเรียกว่าอนิจจัง มันไม่เที่ยงมันมีความแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา แล้วเราบังคับความแปรปรวนได้ไหม ตามทันความแปรปรวนไหมมองเห็นความแปรปรวนแต่ละอย่างแต่ละอย่างว่ามันจะแปรปรวนเร็วหรือช้าไม่เห็นเลยเพราะเราไม่เห็นนี่แหละมันจึงทุกข์ สมมุตินะ มีผัว สมมุติมีผัว เอาไม่ต้องสมมุติก็ได้บางคนมีแล้วเว้ยนะ วันนี้สันดานอวดผัวนะมีแล้วเว้ยนะ ขิง เรามีผัว แล้วผัวเราเนี่ยออกนอกบ้านแล้วผัวเราเนี่ยเจ้าชู้โคตร สมมตินะผัวเจ้าชู้มากนี่มีแล้วมึงฟังสันดานไว้นี่ มึงเตรียมทุกข์ได้เลยเวลามีแล้วเว้ยนะ เวลาออกไปนอกบ้านเกิดอะไรขึ้นเริ่มกังวลใช่ไหม มันจะไปอยู่กับใครจะไปนอนกับใครเนี่ยเหมือนรีสอร์ทพุขมิ้นเมื่อกี้นี้ใช่ไหม เมียมาตามไงตามทะเบียนรถเมียกังวลไหม เมียกังวลเพราะอะไร มันไม่เห็น ลองมันเห็นสิคิดว่ากังวลไหม คิดว่ากังวลไหม โอ้มันจะไหม้ได้ยังไงกูว่าหนักร้อนกว่าเดิม จะเป็นจะตายใช่ไหมแต่มันดีกว่าไม่เห็นถ้าเห็นเนี่ยมันจะจินตนาการไหม เห็นไม่จินตนาการแล้วเพราะมันเห็นตรงหน้ามันจะต้องจินตนาการอะไรอีกแต่ไม่เห็นนี่สิ มึงไปกับใครวะ มันจะไปทำอะไรกันอีหนูที่ไหนสวยไหมยังไงใครกับมันกับเราใครสวยมันจะเริ่มจินตนาการ จะเริ่มคิดใช่ไหมจะเริ่มปรุงตัวปรุงแต่งทุกข์ไหมเริ่มทุกข์แล้วจากสิ่งที่เราเนี่ยมองไม่เห็น เหมือนเรากลัวความตายอ่ะเราไม่รู้ว่าตายแล้วจะไปตรงไหนจะไปเกิดเป็นอะไรมันเลยเกิดความกลัว เวลาเราไม่เห็นอะไรมันจะกลัวไปหมดอ่ะ เคยเอาอะไรมาปิดตาเคยเห็นดูเกมรายการเกมโชว์มาปิดตามาเอามือล้วงเงี้ยกลัวไหม จับเยลลี่อย่างเงี้ยแต่มันร้องกรี๊ดวีดไว้จะตายอะนะเพราะอะไรมันจินตนาการปรุงแต่งเคยไปเข้าค่ายลูกเสือไหมปิดตาอย่างเงี้ยแล้วก็พาเราไปลอดลอดลอดกิ่งนั้นลอดตรงนู้นตรงนี้จะเจอตรงนั้นกลัวไหมกลัวนะหวาดระแวงไปหมดลืมตามาโต๊ะกับเก้าอี้เท่านั้นเลยไม่ได้มีหาอะไรเลยอย่างเงี้ยจินตนาการเห็นไหมมันปรุงแต่งเกิดจากความกลัว จากสิ่งที่เราไม่เห็น มันมโนเพ้อพบปรุงตัวปรุงแต่ง นี่แหละปัญหาคือเราติดปรุงแต่งไปในฝ่ายนะอนาคตด้วยอำนาจแห่งความกลัว ด้วยอำนาจแห่งความเพลินมันจึงทำให้เราเนี่ยติดอยู่ในระบบของความกลัวอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็ไปหาที่พึ่ง พึ่งถูกหรือพึ่งผิด พึ่งผิดคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเหล่านู้นเหล่านี้จะสามารถแก้ไขความทุกข์ในปัจจุบันของเราได้แก้ไขผิดที่ไม่ได้กลับมาที่อริยมรรคมีองค์แปด เพราะฉะนั้นถ้าเรามีปัญญาเราจะเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงแบบนี้ได้โดยไม่ไปปรุงแต่งปรุงตัวเห็นไปตามความเป็นจริง ระฆังโอเค แก้วโอเคไม้โอเคอาจารย์โอเค แค่นี้จบเลยไม่ทุกข์ สักแต่ว่ารู้ ไม่โอ้ไมค์มันสวยดีเนาะแต่เสียงมันดังไปหน่อยว่าเสียงอาจารย์น่ารำคาญเหมือนกันนะเนี่ยเวลาออกไมค์นะทำไมอาจารย์ต้องด่าอย่างนั้นด้วยวะมันเป็นไมค์มันเป็นเครื่องขยายการด่าของอาจารย์หรือเปล่าเริ่มปรุงตัวใช่ไหมเดี๋ยวสักพักทุกข์ เพราะอะไรมันคิดใช่ไหมมันเริ่มคิดติดตึกถึงสิ่งนั้นแล้วมันเริ่มไหลไปตามอารมณ์ด้วยอำนาจในความเพลิน วิธีการดึงกลับมายังไงกลับมาอยู่กับพุทโธกลับมาอยู่กับลมหายใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันกลับมาอยู่กับกายปัจจุบันคืออะไรไม้ มันแค่ไม้มึงคิดทำไม ไม้เฉยๆเลยแค่ไม้เลยมึงคิดทำไมไปปรุงแต่งมันทำไมว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้ เช่นเดียวกันผัว ก็คือผัวผัวมึงไปคิด